เอาค่ะพี่น้องเอฟซีทางช่อง แม่ครัวพารวย สายๆ อีกจักหน่อย เดี๋ยวแม่ครัวจะลงไปเพลค่ะพี่น้อง อันนี้หัวแต่ 3 โมงครึ่งเนาะค่ะ ยังมีเฮ็ดคลิปทันละกะ เฮ็ดกับข้าวแม่ครัวเฮ็ดไว้แล้วค่ะ มื้อนี้มีลาบปลาซอย แม่ครัวลาบปลาซอย กับแกงเห็ดเผาะ กะสิเอาบักแตงลงไปตำเนาะพี่น้อง ไปเพลมาเด้อ มาลงไปเพลนำกันกับแม่ครัว เราทำบุญเราสบายใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้บ่ได้กะอย่าหัวมัน คือเฮาสบายใจก็คือโอเคเนาะค่ะ ถ้าเราสบายใจทำอะไรแล้วสบายใจเราทำ ถ้าคิดดีทำดี แล้วคนที่อยู่รอบข้างเราก็ดีเนาะค่ะพี่น้อง อ่ะ หลายๆ คนถามมา คอหวยลาว แม่ครัวว่ามื้อนี้แม่ครัวสิลงของเพชรเมืองจันทน์ให้พร้อมอยู่เด้อ ใจเย็นๆ แต่ว่าสิหลังเพลบ่ฮือจังใด เพราะว่าแม่ครัวยังบ่ทันได้จับสูตรของเพชรเมืองจันทน์เลยค่ะ ขออนุญาตของอ้ายชายเพชรเมืองจันทน์มาลงให้พี่น้องเอฟซี เพราะว่างวดที่ผ่านมาเข้า อยากให้พี่น้องเอฟซีถืก ยังบ่ทันได้ขออนุญาตอ้ายชายเพิ่นอยู่เด้ <laughs> คือบ่เป็นหยังดอกเนาะอ้าย น้องสิขอไปทางคลิปได้เด้อ สิเอาหวยลาวลงให้พี่น้องเอฟซีเพิ่น หาเพิ่นโชคหมานนำเฮาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวแม่ครัวสิลง ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวแม่ครัวลง หรือว่าจะไปลงอยู่วัด หรือว่าจะมาลงอยู่บ้านก็ยังทันอยู่ดอก เพราะว่ามื้ออื่นพุ้นเนาะค่ะ เลขออกเนาะ แต่ว่ามื้อนี้แม่ครัวจะลงของเซียนพิษณุโลกไปก่อน นี่ค่ะ งวดที่ผ่านมา เซียนพิษณุโลกวิ่งบนล่าง 0 กับ 3 เข้าที่ 3 ชุด 5 ตัว 0 1 2 3 4 จับวินกันถืก 23 ตรงๆ มันออก 32 เข้าตัวกลับ แต่ว่าเป็นตัวเน้นของเพิ่น เพิ่นเน้น 01 02 03 04 23 34 39 เพิ่นเน้น 1 2 3 4 5 6 7 8 คู่ 8 คู่พี่น้อง เพิ่นเน้น 8 คู่ ถ้าเฮาจะเล่นกับซุ่มเล่นตัวนี้เบาๆ เอา รอบนี้จะเป็นตัวใดไปคุยกันในสายเนาะค่ะ ไปคุยกันในสายกับเซียนพิษโลกเฮาเนาะค่ะ วันจันทร์ อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ย เป็นจังไดเนาะ เซียนพิษณุโลกเข้า 2332 ตัวเน้นเนาะค่ะเนาะ เซียนเนาะ
ครับ ตัวเน้น
ตัวเน้นเลยค่ะ พี่ ตัววิ่งสองตัวมาตัวแม่นจริงๆ เลยพี่
สองตัวมาตัว บางครั้งมาสองตัว
เหรอ
บางครั้งมาสองตัวมาด้วยกันก็มี
อ๋อ พี่ แล้วชุดห้าตัวนี้ก็จับกันวินในห้าตัวนี้เข้าตรงเป๊ะเลยพี่
ครับ
เราจับ
ถ้าสี่ตัวก็เข้า สี่ตัวก็เข้า แต่เราไม่รู้ว่ามันจะเข้าอยู่ตำแหน่งไหน ถ้าอยู่ตำแหน่งหน้าเนี่ย มันก็ไม่เข้า
อ้าว
ทีเนี้ยเราก็เลยต้องเอาเลขห้าตัว จะชัวร์กว่าสี่ตัว
ค่ะ มันเป็นรอบนี้เป็นวันจันทร์ที่ 10 เนาะพี่เนาะ
ครับ วันจันทร์ที่ 10
วันจันทร์ที่ 10 เด้อค่ะพี่น้อง รอบนี้ลาวพัฒนา
ต้องมี น่าจะมีคนได้ด้วยเนาะ
ใช่พี่ น่าจะมีคนโชคดีบ้าง ดีใจด้วยเนาะพี่เนาะ
ครับ ก็ดีใจด้วย
ค่ะ เซียนพิษณุโลก เอฟซีขอมาหลาย แสดงว่าเซียนหวยลาวนี่หลายเนาะ เนาะพี่เนาะ
<laughs>
อยู่ช่องแม่ครัวนี่น่าจะมีเซียนหวยลาวหลาย เพราะว่าถ้าของพิษณุโลกเขายามใดนี่ต้องมีการคอมเมนต์หรือว่าโทรมาขอเลยค่ะ
อ๋อ มีคนโทรมาขอเหรอ
รอบที่ผ่านมาตั้งแต่นู้นพี่มีคนโทรมาขออยู่ แต่ทีนี้แม่ครัวก็ไม่ได้ลงให้พี่เนาะ แล้วก็ไม่ได้ โอ้ย วิ่ง ไม่ได้ลงให้พี่บางครั้งเนาะพี่เนาะ
ใช่ บางครั้งก็ไม่ได้ลง
วิ่งบนล่างเหมือนเดิมนะพี่เนาะ
ครับ บนล่างเหมือนเดิม
โอเคค่ะ จัดตัวไหนดี
3 กับ 5
รอบนี้ 3 กับ 5 ค่ะ ชุด 5 ตัวพี่
ชุด 5 ตัว 3 4 5 6 7
3 4 5 6 7 เอาวินเอานะนี่บ่ผิดหวังพี่น้อง วินได้แน่นอน เซียนพิษณุโลกของแท้
3 4 5 6 7
ค่ะ จับคู่ค่ะพี่จับคู่
จับคู่ 3 4
3 4
3 5 3 6 3 7
3 5 3 6 3 7ค่ะ
4 5 4 6 4 7
4 5 4 6 4 7ค่ะ
4 6 4 7
ค่ะ
5 6 5 7
5 6 5 7ค่ะ
5 6 5 7 6 7
6 7ค่ะ
ครับ 10 หาง
1 2 3 4 5โอเค เน้นหนักที่ตัวไหนดีพี่
ไม่เน้นเป็นคู่ เน้นเป็นหลักเหมือนงวดที่แล้วใช่ไหม
โอเคค่ะใช่
เน้นหลัก 3 กับหลัก 5
3 3มี4ตัวหามี3ตัว คือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง เป็นชุด รองมีอยู่46 47แล้วก็67ชุดรอง โอเคค่ะพี่ เน้นไปที่
ก็ มันก็จะเหลือแต่ทั้งหมดนะ10 หาง แต่ มันก็จะเหลืออยู่ 8 หางเนาะ
1 7หางพี่
7 หางเออใช่7 หาง
เหลือ 7หางที่เราชอบนะมันมี7หางมี34 35 36 37แล้วก็ 4
1 2 3 4 5 6 7นะใช่เหลือ7 หาง
7หางที่เล่นได้
7 หางเนี่ย บนล่างแล้วกลับตัวด้วย
ค่ะค่ะพี่ลืมไปบอกบนล่าง บนล่าง อ๋อ บอกกลับตัว
อย่างงวดที่แล้วมันก็เข้าตัวกลับ
ใช่ งวดที่แล้วเข้าที่ 2332 ของพี่ให้มาที่ 23 นะพี่เนาะ
ใช่ บางครั้งมาตรง ส่วนใหญ่จะมาตรงเนี้ย เพิ่งมากลับนี่แหละ ฉะนั้นน่ะ เราต้องกลับตัวด้วย
ค่ะพี่ ขอบคุณมากค่ะพี่
จะให้ไปอีกสูตรนึง มันสูตรนี้มาล่างอ่ะ งวดที่แล้วอ่ะ แต่มันจะหลายหาง
เอารอดูก่อนงวดหน้านะพี่เนาะ
ใช่ รอดูงวดนี้ก่อนก็ได้ งวดที่แล้วอ่ะมา 17
รอบนี้มันก็มาดีนะพี่นะ ชุดนี้มันก็มาดีอยู่
ใช่ อีสูตรที่ให้ไป มันขึ้นบน แล้วอีสูตรอีกสูตรนึงที่พูดถึงเนี่ย มาล่าง 117
ค่ะ
1732 เลย โอ้โห อันนี้ได้ 17 งวดที่ผ่านไปเนี่ย สูตรที่สองเนี่ย
อ๋อ พี่ถูก 17 ด้วย
ใช่ ผมทำไว้ แล้วผมก็ลองซื้อดูหยอดนิดหน่อยอะไรเงี้ย เพื่อดูว่ามันมาหรือไม่มา
มันจะเดินหรือไม่เดินเนาะพี่เนาะ
ครับ ได้ 17 ไง
โอเค โอเค ดีใจด้วยค่ะพี่
ได้ได้
บุญบารมีพี่ที่ส่งแนวทางให้ FC เพราะว่า FC ถูกเขาก็ให้พรเรา ใช่ไหมพี่
ครับ
โอเคค่ะ ดีใจด้วย อ่ะ ขอบคุณมากเด้อพี่เด้อ ที่ให้แนวทาง FC เด้อ
ครับ ให้ FC รวยๆ ปังๆ ทุกๆ งวด ทุกๆ งวด
ทุกๆ
โอเคครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ เป็นจังใดพี่น้อง เซียนพิษณุโลกปล่อยออกมาแล้วค่ะ อ่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง ชุดห้าตัวของเซียนพิษณุโลก 3 4 5 6 7 ตัววิ่งคือ 3 กับ 5 แล้วที่นี่ ตัวจับคู่มี 34 35 36 37 45 46 47 56 57 แล้วก็ 67 เน้นไปที่หลัก 3 กับหลัก 5 เด้อค่ะพี่น้อง ขีดเส้นใต้ อ่ะ แคปหน้าจอไว้ ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ 10 เนาะค่ะ วันจันทร์ที่ 10 แม่ครัวมักจะบ่เขียน พ.ศ. เด้บาดนี้ วันจันทร์ที่ 10 /6/67 อ่ะ โอเค ไว้เทิงหัวมุมเด้อค่ะ ของลาวพัฒนา อ่ะ แคปหน้าจอ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง คลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ